สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเรียนรู้เรื่องต้นไม้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เราเริ่มกันเลยค่ะ ใบไม้สีเขียว บ้างกลมบ้างเรียว บ้างยาวบ้างสั้น บ้างชอบใบหยัก บ้างชอบใบตรง ครั้นใบร่วงลง กลายเป็นสีน้ำตาล เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าต้นไม้มีประโยชน์กับเรามากมาย ต้นไม้มีลักษณะที่แตกต่างกันไป บางต้นมีใบกลม ใบหยัก บางต้นก็มีใบเรียว และใบยาวนะคะ เด็กๆลองฝึกท่องคำคล้องจองกันนะคะ แล้วสังเกตดูซิว่าต้นไม้ที่บ้านของเรามีลักษณะใบเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย